อย่าล้ม สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเฟย่ามาเล่นโรลเลอร์เบลดกันนะคะ ออกกำลังกายช่วงช่วงเย็นนะคะ ใกล้ค่ำแล้วค่ะ แต่ว่าเรามากันตั้งแต่ยังยังไม่ค่ำนะคะ ยังแดดแดดอยู่ แต่ตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้วนะคะ ช่วงเย็นแล้ว วันหยุดนะคะ ออกกำลังกายกันค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องเฟยแคนดี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นโรลเลอร์เบลดกันค่ะ
โอเค อ่า เล่นให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ น้องเฟย่าไม่ได้เล่นมาประมาณสองเดือนได้แล้วนะคะ สองเดือน สองเดือน สองเดือนกว่าด้วยซ้ำเนาะ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะคะ พักหลังๆเนี้ยไม่ค่อยได้เล่นโรลเลอร์เบลดเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ใครว่างๆกันอยู่ช่วงเย็นก็มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีกันนะคะโอ้โหอ่ามีเพื่อนร่วมทางด้วยค่ะ วิ่งไปโน่นแล้วค่ะ เห็นเพื่อนร่วมทางไหมเมื่อกี้อะ วิ่งไปโน่นแล้ว
เพื่อนค่ะ
เพื่อนร่วมทางค่ะ มาแล้ว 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 ว้าว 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 เหนื่อยหรือยังคะ เล่นหลายรอบแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ยังใช่ไหม โอ้ยังไม่เหนื่อยอีกเหรอคะ ดื่มน้ำไหมคะ
จะทำอะไรให้ดู
ระวังค่ะ ระวังค่ะ
ตกคู่หมาแปะ
แปะ อืม ระวังค่ะ ว้าว นั่งพักก่อนไหม พักก่อนนะ นั่งพักก่อนไหม ใกล้ค่ำแล้วนะคะ แสงก็เลยน้อยนิดนึงนะ อ่า นั่งพักก่อน อ่า ชวน ชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายหน่อยเร็ว
เพื่อนๆมาออกกำลังกายกันเยอะๆนะคะ สุขภาพจะได้แข็งแรงเหมือนเฟย่าไงคะ
ค่ะ
เฟย่าวิ่งได้เร็ว แค่สองรอบก็วิ่งได้เร็วเหมือนเดิมแล้วค่ะเพราะว่าเฟย่าแข็งแรงมาออกกำลังกายทุกวันค่ะ
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวหนูวิ่ง
ออกกำลังกายเนี่ยเราสามารถออกกำลังกายได้หลาย หลายอย่างเนาะ วิ่งก็ได้นะคะ เดินก็ได้นะคะ เดินเร็วนะคะ หรือไม่ก็เดินเหยาะๆไปนะคะ สำหรับเหมือนแบบผู้ใหญ่วัยสูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุก็สามารถแบบถ้าเราวิ่งไม่ได้แล้วนะคะ
มานี่แล้วค่ะ
ก็ค่อยๆเดินนะคะ ก็เป็นการออกกำลังกายได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
สำหรับเด็กๆเขาก็ยังมีแบบว่าแรงเยอะนะคะ
หนูเข้าออกตรงนี้ก็ได้นะคะสไลด์มาตรงนี้เลย
เขาก็วิ่งได้แบบอย่างสบายชิลๆของเขาเลยนะคะ
ค่ะหนูเลี้ยว
เหมือนอย่างนี้เราก็เล่นโรลเลอร์เบลดเนี่ยค่ะ ก็ได้ทั้งความสนุกสนานด้วย ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ
เฟย่าจะทำอะไร
เราสามารถ
เดี๋ยวเฟย่าจะทำอะไรให้ดูดูนะคะ
<laughs> เราสามารถหาแบบอุปกรณ์การเล่นหรือว่าออกกำลังกายกันได้หลากหลายนะคะ สำหรับทุกวันนี้นะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบหรือว่าสะดวก ใน ในแบบไหนนะคะ
ดูนะคะ
<laughs>
เฟย่าชอบตรงนี้แหละค่ะ
โอ้ นี่ค่ะ เดินอ้อมไปค่ะ อันนี้มันจะเป็น เนินนิดหน่อย <laughs> นี่ค่ะ นี่เราก็ได้ทั้งออกกำลังกายร่างกายแข็งแรง แล้วก็ได้ความสนุก ไปในตัวด้วยนะคะ
ดูนะคะเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู
คุณพ่อนั่งรอค่ะ
ไม่ไม่ต้องใจ
หวาดเสียวใช่ไหม
เดี๋ยว
อ่ะ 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 บอกลาเพื่อนๆก่อนเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะจะทำอะไรให้ดู
จะค่ำแล้วนะ ยังจะทำให้ดูอีกเหรอคะเนี่ย โอ้ยังอยากให้เพื่อนดูอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เฟรย่า แคนดี้ ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องเฟรย่าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องเฟรย่ามาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มานี่ค่ะมานี่มานี่ค่ะเราจะทำอะไรให้ดูอีกรอบนึงนะคะหนึ่งสอง
โอ้ อ้าวอ้าวอ้าววิ่งเหยาะเหยาะ
อย่าลืม อย่าลืม
วิ่งเหยาะเหยาะ
กด กดกระดิ่งตรง
อ่าอ่าฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเฟย่าแคนดี้ด้วยนะคะกดกระดิ่งตรงนี้กด subscribe ตรงนี้บ๊ายบาย
กดติดตามด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย